นี่อันนี้น้องๆขอมาหลายคนว่าน้องส้มๆเป็นอย่างไรบ้างไม่ได้เป็นไรเลยอ่ะเอางี้ตอนนี้รถเราอ่ะจูนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจบไปที่อยู่ที่กี่ม้าวะ
43 ม้า
ก็ส้มๆ step นี้จะเป็น step แบบว่าอะไหล่ข้างเราเป็น step งบประหยัดบอกเลยว่าส้มๆของเราพร้อมพังงาด
โอ้โหลูก74ใครจะไปตามทันผมถามจริงทุกคน
ไอ้เหี้ยนิวมึงบอกมานี่มันลูก74อะไรของมึง
ก็ดูเอา 70ก็ได้เอา70ก็ได้
โอเคครับก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอของพี่นะครับวันนี้พี่ก็มีคีย์บอร์ดดีๆมาแนะนำอีกแล้วสำหรับคีย์บอร์ดนี้นะครับผมเป็นคีย์บอร์ดของยี่ห้อซึนามินะครับน้องๆบอกเลยว่าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมมีชื่อคีย์บอร์ดว่า Otomu MK61 สำหรับพี่นะได้ลองใช้แล้วคือมันนิ่มมากทุกคนคือสำหรับสายเกมเมอร์หรือว่าจะสายพิมพ์สายอะไรนะผมแนะนำเลยคือตัวนี้ดีมากซึ่ง RGB เนี่ยเป็น RGB แท้ 100% ด้วยแสงเสริงนี่แบบเด่นชัดบอกเลยล่ะมันยังไม่พอนะทุกคนมันยังแถมสวิตช์มาให้ด้วยนะคือสามารถมาเปลี่ยนได้เลยอยากจะได้แบบไหนอะไรแบบไหนสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ยังมีซอฟต์แวร์ให้อัปเดตด้วยซอฟต์แวร์อยากจะปรับแต่งอย่างสมมุติว่าอยากเล่น macro สามารถปรับแต่งกดปุ่มอะไรอย่างนี้สามารถโหลดกันได้เลยเดี๋ยวพี่เนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมทุกคนสำหรับใครที่สนใจเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้
Okay.
Otomu MK61 บอกเลยว่าตามมาจากช่องของป๋าเฟรมยังมีส่วนลดนะครับผม100 200 300แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งคือน้องๆเนี่ยต้องซื้อให้ครบ890 1,590 แล้วก็ 2,000 นะครับบอกเลยว่าส่วนลดนี้หายากมากแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับทุกคนคีย์บอร์ดตัวนี้ต่อได้3แบบด้วยไม่ว่าจะเป็น Type C USB 2.4 แล้วก็ที่สำคัญบลูทูธโคตรดีครับทุกคนสำหรับใครที่อยากได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะไปกดหาซื้อได้เลยจุ๊บๆ
น่า
เอาดิโอ๊ตเอาดิเอาเลยเอาเร็วๆดิเอาดิ
จะไปดูบุหรี่แล้ว ไม่เอา
เอาเร็วๆโอ๊ตขอช็อตนึงเอาเร็วๆเร็ว
จะไปดูบุหรี่แล้ว เขินอะไรมา
เอาดิเอาดิเอาดิเอาหนึ่ง 2 3โอเคครับ โอเคทุกคนก็วันนี้นะครับผมอยู่ผมวิลกระป่าเฟรม90องศานะครับน้องๆก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับน้องๆวันนี้เราจะไปออกทริปกันอีกแล้วคือต้องบอกเลยว่าทริปนี้เป็นทริปที่เราจะไม่ซัดกัน
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหรอก
ไม่ครับทริปนี้สาบานได้เลยครับผมทุกคนไปยืนตรงนู้นเลยครับ
ผมก็จะไม่ซัดครับจับมือ
อะไรนะ
ผมก็จะไม่ซัดจับมือ
คือต้องบอกก่อนเลยว่าทริปนี้จะเป็นทริป run-in ที่จริงจังมากเพราะว่าหนึ่งเลยคือรถเราเพิ่งจะทำเสร็จกันนะครับผมโดยการที่เป็น step เขาเรียกว่ามันจะมีอยู่3 step step 1 step 2 step 3 ตอนนี้รถ
มันต่างกันยังไงพี่3 step นี่ต่างยังไง
step 1จะอยู่เป็น cam ของพี่แบงค์จะอยู่รถอั๋นรถพี่แบงค์แล้วก็รถเอเทียยูวาย
อ่า อ่า
step 2ตอนแรกก็จะอยู่รถทุกคนแต่ว่าไม่ไหวเปลี่ยนดีกว่านะครับน้องๆก็ตอนนี้เป็น step 3แล้วไง
แล้ว step 3ล่ะ
step 3ก็คือเหนียวเหนียวแรงทน
Okay.
ขี่ไกลยันเชียงใหม่เตรียมพร้อมเตรียมการ
ลูก 70กว่าเนาะ
ใช่เหรอ
ลูก 70 เฮียอะไรลูก 66เท่ากัน
ลูก 70 กว่าลูก
เอ้าน้อง
ผมไม่เชื่อหรอกผมไม่ได้มานานพี่โกหกผม 74แน่เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคนมาทุกวันเขายังบอก74 เลยพี่ขี้โกงวะเนี่ย
74 อะไรครับ ไม่ได้โกห ก ถามโกนิวครับนี่ยินดีต้อนรับสู่โกนิวนะครับโกนิวจัดว่าเด็ดทำไมครับทำไมต้องอ้างรถผมว่า74
ครับผม
7นู่น7นี่เลยครับ
เอ้าก็มันคือความจริง
ความจริงอะไรครับ
พี่อยากโกหกคนดูใช่ไหม
เออจริงครับอันนี้โก
กูจะโกหกอะไร
ผมก็ใช้ว่าเบอร์เนียวัดอยู่พี่โกหก
โอ้ย
ใช่เถียงเวอร์เนียไม่ได้หรอกพี่
มันหาว่า กูไม่ได้เถียงเวอร์เนี นี่อันนี้น้องๆขอมาหลายคนว่าน้องส้มๆเป็นอย่างไรบ้างน้องส้มๆก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ปกติดีนะครับไม่ได้เป็นไรเลยอ่ะเอางี้ตอนนี้รถเราอ่ะจูนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจบไปที่อยู่ที่กี่ม้าวะ
43 ม้า
คันไหนคันนี้นะ
อันนี้อยู่ประมาณนู่นก็ standard เลยก็38 39ไม่ได้เยอะ
ผมคิดว่าคันนี้มันน่าอยู่ประมาณที่32นะพี่
32เออก็ประมาณแหละ35 36มันไม่ได้เยอะเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูแล้วกันว่าเราจูนเข้ามาเป็นยังไงนะครับทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นรูปนะก็ไม่ได้ act อยู่แล้วคือบอกเลยว่าส้มๆมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างมาดูครับน้องๆนี่ครับก็ส้มๆ step นี้จะเป็น step แบบว่าอะไหล่ข้างเล้าเป็น step งบประหยัดก็จะเป็นอะไหล่เก่าๆที่แบบว่านำมาประยุกต์ใช้นี่มาดูนี่ครับแล้วก็ที่เปลี่ยนไปเลยนี่ก็เป็นคอกองพี่แบงค์กับไอ้เหี้ยช้างนำเป็นเทรนนำมาใช้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่านำมาทำเหี้ยอะไรคอแบบว่าอันใหญ่เบ้อเลย
อ๋อ ก็เลยสั่งหมดเลยใส่กันทุกคน
ก็เลยใส่ มึงถามอ่านดิอ่านแบบว่ารถมันเสร็จก่อนใครมันจะสั่งกลับมาใส่ต้องจูนใหม่อ่ะ
อ๋อเดี๋ยว
เหรอ
เออ
แรงขึ้นไหมดีขึ้นไหม
นี่
ม้าเพิ่มประมาณ3 ตัวคิดดูเอา
ก็ดีขึ้น อ๋อ
เอาจริงไหมเนี่ย
ตัวเดียวตัวเดียวมึงก็ไปเถียงมัน
จริงดิ
จักบาทกระบอกละ
มาตัวเดียวนี่ครับแล้วก็ใต้ของเรานะครับก็จะเป็นที่เก็บ regulate คือบอกเลยว่าท้ายเราเนี่ยมันไม่ค่อยพอ
อันนี้นี่ใส่ทำไมพี่เลกูเลตนะ
หนึ่งเลยคือหัวฉีดเราไม่ได้ใช้หัวฉีดเทพหรือว่าถ้าใครมีงบก็ใช้หัวฉีดเทพ
ทำไม ขี้โม่ขี้โม่ขี้ซุยจังเลยโอ้
กูโม้อะไรไม่ได้โม้
เอามาพูดต่อพูดต่ออันเนี้ย
คือต้องบอกเลยว่าเนี่ยปั๊มติ๊กเราเป็นปั๊มติ๊กแต่งเราต้องใช้ delay ของพี่ฟ้านของซิ่งหรือว่าสามารถสั่งได้ที่ไลน์พี่แบงค์เลย AJ12 ไปติดต่อเลย
ใส่แล้วเป็นยังไงพี่ใส่แล้วดีขึ้นยังไง
เอาก็น้ำมันท้ายไง
กองหลับเหรอ
ไม่ได้หลับ
ใส่แล้วกองหลับใช่ไหม
ใส่กันกล่องหลับคือต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าใส่ปั๊มติ๊กแต่งแล้วไม่ใส่ delay เนี่ยโอกาสหลับสูงมากถ้าถามมันเป็นกล่องเป็นไงเอ้ามึงถามมาเนี่ยกล่องเป็นไง
นอนยาวเลย
หลับเลย
ไม่ตอนนั้นผมใส่นี่
เฮ้ย
เฮ้ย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 ดูรถพี่แบงค์ดิ
พี่กำมารถผมเลยว่ะพี่
แค่นี้พอ
นี่แม่ง
กำมารถผมเลย
แจ๋วว่ะเอ้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวขอแบบสตาร์ทฟังเสียงสักนิดสักหน่อยดีกว่าแบบว่าให้น้องๆหน่อยคือ
เดี๋ยว
อันนี้ท่อใบเดิมไหมเนี่ยพี่
อะไรนะ
พี่เดี๋ยววันนี้ให้
ท่อใบเดิมไหม
มึงทำอะไร
เดี๋ยวถอยให้
คือกูงงมากเลยคือมึงจะถอยเพื่ออะไรเนี่ยสตาร์ทมือก็กูก็สตาร์ทได้นะ
เอ้ยได้แรงได้แรงได้แรง
เออ ไดเข้าแรงคือโปรโมทหน่อยไดนี้เป็นไดของสจเองติดต่อได้ที่ไลน์ @sj ไม่ได้แอค
ไหนบอกไม่ถอยอะไรพี่
คือบอกเลยว่าส้มๆของเราพร้อมพังงาด
โอ้โหลูก74ใครจะไปตามทันผมถามจริงทุกคน
ไอ้เหี้ยเดียวมึงบอกมานี่มันลูก74อะไรของมึง
ก็ดูเอา 70ก็ได้เอา70ก็ได้
มาเดี๋ยวเราพาไปดูรถกันเลยดีกว่านี่ไปดูรถคันแรกเลยครับนี่ครับ
เฮ้ย40อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
40จริงเมื่อกี้นี่
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ยังไม่ถอดไอเอฟป่ะนี่
โอ้ DP.2 ว่ะ
ไอ้เชี่ยของจริง
รถสจแม่งแรงจัดเลยอ่ะ โอ้แม่งดูคนดูครับน้องๆมาส่องมาส่อง เฮ้ยเค
เมื่อกี้ยังไม่ถอดไอเอฟนะครับบอกก่อนนะครับ
เออ เฮ้ยคือรถแม่งหัวแม่งยันเลยว่ะมึงตื่นเต้นอะไรเนี่ยไอ้โก้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยที่4 บาทพี่โอ้โห
40เฮ้ยเดี๋ยวเราพามาดูรถแต่ละคันดีกว่ามาดูรถเสี่ยแชมป์หน่อยครับเสี่ยแชมป์รถเป็นไงครับตอนนี้
ครับ รถผมแรงอยู่แล้วพี่
แรงอยู่แล้วเหรอ
ใช่ครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม
โอ้น้องอะไรเพิ่มเติมพร้อมแบบว่าวันนี้พร้อมใส่เลย
พร้อมเดินโดนปากเฟรมแดกจัง
เอาสตาร์ทขู่แล้วอ่ะ
โอ้
มึงตาเป็นไหมนี่
ไออันนี้โชว์เฉยโชว์นิดหน่อย
อ๋อเฉยเฉยนี่แล้วก็เป็นรถทิปรถทิปของจริงเสี่ยอันครับเชิญหน่อยครับเสี่ยอันคืองงมากเลยคือคันนี้เป็นรถจัดสภาพใหม่เป็นรถทิปแล้วคือ
เอาตัวพี่
ใช่พี่
กูงงมากเลยทำไมถึงเป็นรถทิปเนี่ย
ก็เคยใส่รถดีแล้วมันเค็มพี่ก็เคยใส่รถดีแล้วมันเค็มพี่
ไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมไอ้สัส
เอาเตรียมไปเชียงใหม่ไง
อ๋อเตรียมไปเชียงใหม่
จะได้แบบขี่สบายๆนุ่ม
นี่พี่ดูทรงเบาะอันนี้มันจะแบบปวดดากนิดนึงอันนี้แบบทรงเบาะเดิม
เออ อ๋อ แล้วกูงงมากเลยเสียช้างนี่ไม่เข้ามาทำรถเลยหายแบบว่าหายแบบหายเติบ
ๆเนี่ย ผมกลัวพี่โดนผมแดกก่อนไงผมก็เลยยังไม่ทำไง
เออ นี่ไงรถมาจอดอยู่นี่นะครับน้องๆคือบอก
นี่
แล้วนี่คันนี้
คันไหนอ๋อคัน
นี่
เฮ้ย
นี้ ลงรถเฮ้ยแต่ว่าวันนี้ได้ข่าวว่าเอาคันไหนมาครับเนี่ยวันนี้
เอา53มาพี่53
อ๋อสามทงตลอมาด้วยคาบูด้วย
ใช่ เออคาบูด้วย
เย็ดโอเคนี่ดูรถออฟประซื้อด่าที่โดนผมแดกรอบที่แล้วนะครับ
นี่
จริงครับคันนี้จริง
คันนี้โดนแดกทุกคันครับมาทำมาเป็นเปิดยกหน้าขาชี้ครับผม <laughs> อันนี้ก็ไม่เอานะครับ
อันนี้ฟ้าร้องไห้พี่
ออฟจูนวะดิอ้าวสรุปฟ้าร้องไห้เหรอ
ฟ้าร้องไห้
ไม่ร้องไห้ดิฟ้าหัวเราะ
อ่ะ พี่ทำอะไรจะจูนเหรอ
เพิ่มน้ำมัน
ฟ้าบึ้มฟ้าบึ้ม
เออเอาเหรอ
ฟ้าบึ้ม
โอ้โหแล้วอย่างของผมอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ของผม
กูมี
42ม้า
ไม่รู้แล้วกูแค่35ม้า
โอ้ยรถพี่ออฟ40ม้าครับบอกเลยแม่งเข้ากันทุกคนเลยนี่แล้วก็รถโกนิวนะครับรถโกนิวล่าสุดจูนไป 39.8 เกือบ40นะครับโกนิวครับ
ครับผม
วันนี้จะขี่ธรรมดาหรือขี่แดกเขาครับเนี่ย
นี่ไงสองคนนี้แหละเขาจะบวกกันนี่ ผมก็ขี่ธรรมดาผมก็อยู่หน้าเลยพี่
เอ้ยอันนี้ run-in ครับ run-in
รอรันอินนี่แล้วก็ KR โอ้โหคือบอกเลยว่าเป็น KR อสุรดะแม่งอย่างเฟี้ยวอ่ะน้องๆถึงว่าไอ้เฮียโอ๊ตมองตาเป็นมันเลยขออนุญาตนั่งนะครับ
นั่งได้นั่งได้
ถ้าเจอ KR ผมก็น่าจะโดนผมแดกอะนะใช่ไหมถ้าขับกันขับด้วยกันเองก็น่าจะโดนผมแดก
ก็ได้นะ
แต่บอกตามจริงว่าทริปนี้มันก็เป็นทริป KR นะแต่ว่าเราไม่ได้ขับกันคืออันนี้พี่ออฟเอาไปขับเดี๋ยวลองขับหน่อยได้ไหมแบบขับหน้า
ได้ได้
ลูกอะไรครับพี่อันเนี้ย
ได้ 59ครับ
เฮ้ยเอ้ยเฮียนั่นยิ้มเลยโอ้เราขับเปล่าไม่หายไปดูโอ๊ตเด็เราขับเปล่า
รถคอยรวมด้วยนะไม่มีกล่อง
รถคอยรวมด้วยแล้วก็รถคันนั้นล่าสุดสุดท้ายก็จะเป็นรถของไอ้นี่ไอ้ใครวะโอ๊ตนะครับโอ๊ตก็ได้มาอยู่กับเราแล้วคือต้องบอกกันเลยว่าพวกกูขับรถเป็นไงวะโอ๊ตมึงว่าแบบแช่แบบ
อ่อน
บ้าที่ผายขับบ้ากันที่ผายเลย
เฮ้ยมึงต้องถามมันว่าแต่ก่อนมันเคยเจอคนที่แบบขับไม่แช่มึงเจอพวกกูว่ามึงแช่ไหมเอาเป็นพยานให้คนดูหน่อยแช่
แช่หนักมากด้วย
แล้วมึงบ้าไหมครับบ้าแช่ไหมครับ
บ้าเหมือนกัน
อ๋อต้องบอกก่อนว่ามันก็บ้าเหมือนกันนะครับผมแม่งบ้าของพวกผมอะไรนะ
เฮ้ย ต้องบอกก่อนว่าตู้เย็นกับตู้แช่มันต่างกัน
เย้
ภาพ
อะไรวะเนี่ยมุกหรือเปลือกหอย
อุ้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าวันนี้จะเค็มใครจะแดกบ๊วยครับทุกคนก็นี่ครับน้องๆคือบอกเลยว่านี่อีกคันหนึ่งของเราก็จะเป็นนี่ครับ 110i 67 ชัก 7 4 วาล์วคือบอกเลยว่าเรารถลูกมาใช่ไหมโก้เราใช้อะไรข้างเราคือบอกเลยว่าตอนนี้รถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมตอนนี้ผมสั่งชุดไฟมาแล้ว
ใช่ครับ รอประกอบรอจัดสภาพ
เดี๋ยวเรารอประกอบกันเลยดีกว่าจัดสภาพ
โอเค
โอเคทีนี้โอเคทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับประโยฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเนี่ย
ไหนอะไหนเย็บโปให้เย็บโปเย็บ
เขินก็ กดไลค์
เยี่ยมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปละอ่ะ
ไหนพูดสิพูดแชร์แชร์
เราอย่าไปบังคับไปแล้วบ๊ายบายทุกคน see you again next week บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายคนดูก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ ไว้เจอกันทริปนี้บอกเลยว่าลานอินของจริงใครอยากดูบวก10ไว้เดี๋ยวจัดให้